รีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีลูกค้าสวัสดี เอฟ ซี น้องเมย์ทุกท่านเลยนะคะลูกค้านะ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ต่างแดนด้วยนะคะ หนาวแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ คืนหอดน้องเมย์บอคืนหอดน้องเมย์บอขันคืนหอดแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเมย์ในเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เอาลูกควายมาฝากจ้าเป็นควายสาวเนาะแม่สาวน้อย เบิดนี่ล่ะ หกโต เป็นแม่สาวน้อยโตงามโตขี้ให้เอาค่ะเอาปนกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะเอาแต่โตงามๆหลายน้องเมฆอะ ก็สิได้ขายราคาสูงมันก็สิสูงโพดกะยานพ่อแม่พี่น้องว่าโอ้ยแม่เอ่ยขายเพียงหลายแม่บ่มีเงินว่าซั่นว่าเนาะ นี่ตัวนี้งามแห้งเด้อแม่เด้อตัวนี้งามแห้งเด้อ ตัวนี้งามอีหลีเด้อจ้ะอยู่นะแม่มันอาจสิจอยเนี่ยแต่ตัวจริงอะมันสวยนะ ถ้าอ้วนถ้าเต็มถ้าดีสวยตัวนี้สวยอยู่งามอยู่พี่น้องงามอยู่ตัวนี้เด้อ ตัวนี้กับพ่อพ่อเบิงพี่น้องพ่อไปวัดไปว่าได้บ้าผู้ใดเสียเอาควายไปวัดเนาะพี่น้องเนาะเว้าก็ว่ากันไปพวกก็บ่ได้หัวจ้ะพี่น้องจ้ะ ชุดนี้นะคะชุดนี้สวยๆชุดนี้งามๆนะคะพี่น้อง สวยๆงามๆราคาพอฟังยกหกตัวราคาเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ยกชุดหกตัวราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะราคาเฉลี่ยต่อตัวเด้บ่แม่นว่าเบิดนี่ สองหมื่นห้าพัน ได้พี่น้องฟังดีๆไรควายตัวบักใหญ่เนาะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย แม่แม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทางสองร้อยกิโลเมตรเด้อ วัดระยะทางจากหน้าบ้านแม่ค้าไปจนถึงหน้าบ้านลูกค้าถ้าไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรน้องเมย์ส่งให้ฟรีนะคะ บ่เกินสองร้อยกิโลเมตรเมลี่ส่งให้ฟรีเด้อตัวนี้งามแห้งเด้อพี่น้องเด้อตัวจริงมันงามอีหลีเด้อ แต่เป็นอย่างอยู่ในกล่องคือบ่ค่อยงามบุนี่ ปานไหมคะโหลดอยู่ในกล่องงามงามผู้ไข่ผู้ไข่ตัวจริงละปานกระปอมกา เนาะ บ่ว่ากับบ่ได้หัวอะไรพี่น้อง เบิ่งมันสะลงไหม กินหญ้าดีดีพี่น้องเอาไปปล่อยใส่ทงใส่ไห้ใส่หน้าใส่รั้วใส่สวนนะพี่น้องเนาะ อันกินหญ้าดีแห้งนะคะหกตัวนี้เลี้ยงไปยักสามปีพี่น้องจ๋าจากหกตัวสิเป็นสิบสองตัวเด้ซื้อควายหน่อยนี่ดีอย่างหนึ่งเฮ็ดจะได้ก็ได้กำไรเฮ็ดจะได้ก็ได้กำไรได้พี่น้อง ในชุดนี้มีราคาแพงอยู่ในชุดนี้มีราคาแพงๆอยู่สองตัว เด้อ ตัวนี้ราคาสูงเลยพี่น้องงามๆเลยตัวนี้ อันน้องเมย์ซื้อมากกับสามหมื่นหาแล้วเด้ตัวนี้เพราะว่าอย่างตีกำไรขอขาเพิ่นโคบแข้งขาใหญ่นะคะอ้วนตุ้นลุ่นนะคะงาม นี่ หน้าตาดีพี่น้องคันผู้ใดอยากได้นะคะตัวนี้ตัวเดียวแข้งขาใหญ่ๆงามๆตัวนี้ราคาอยู่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะคะราคาอยู่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยควายตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้วพี่น้องจ้า แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่น้องเมย์ว่าสวย กำไรขอขาครบคือกันนะ หน้าตาดีหน้าตางามเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อหน้าตาดีหน้าตางามตัวนี้ราคาอยู่ที่สองหมื่นเก้าพันห้าสองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเด้อตัวนี้เด้อจ้ะราคาแพงกับสิมีสองตัวนี้นะคะราคาแพงกับสิมีสองตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้อยู่ ตัวนี้อยู่สองหมื่นสามค่ะ ตัวตัวนี้สองหกเด้อค่ะสองหกหาเด้อค่ะ เบิ่งถ่ายงามทุกตัวพี่น้อง นี่นี่ตัวตัวสามหมื่นเก้านี่เบิ่งตูดเพิ่นอะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องตุรุนตุรุนอยู่อะ ตุ่มเตี่ยมตุ่มเตี่ยมอยู่พี่น้องงามคัก สมัยก่อนนี่รุ่นนี้นั่นบอกหกหมื่นกว่าปัจจุบันนี้ราคาถือราคาลดลงแล้วนะคะ ตัวนี้อยู่สองหมื่นหกพันสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะคะ ก็คือควายทุกตัวนี้ราคามันสิบ่คือกันน้องเมย์เอามาจับมาขะใส่กันซื่อๆแล้วก็เอาให้ราคาเป็นโปรโมชั่นบางตัวน่ะขาดทุนหลายอยู่แต่ว่าบางตัวก็ได้กำไรคือจังตัวน้อยจังซี่ก็เอามาดึงเอาตัวน้อยจังซี่ก็เอามาตัดกำไรตัวจังซี่ล่ะพี่น้อง อาศัยขายอาศัยจำนวนเอาก็ได้กำไรบ่ค่อยหลายพี่น้องจ้ะอาศัยว่าอยู่นำกันไปโดนๆเนาะ น้องเมย์ก็อาศัยว่าอยู่น้ำอีพ่ออีแม่อยู่น้ำพี่น้ำน้องเฮาไปโดนๆราคาถูกๆราคาย่อมเยาไปยังสันเนาะพี่น้องจ๋า นี่ตัวนี้งามงามนี่สามหมื่นเก้าคันอยากได้ตั้งหากกับบ่เป็นหยังขายค่ะอยากได้ตั้งหากกับขายคือเก่านั่นล่ะพี่น้องบอกราคาเนาะปีนคอกให้เบิ่งก่อนจักหน่อย นี่เด้อจ้ะ กินหญ้ากินเฟืองเก่งกินหญ้ากินเฟืองเก่งเอาไปปล่อยลงทวงโหลดนะคะเอาไปปล่อยลงทวงโหลดกินหญ้ากินเฟืองเก่งแฮงนะ นี่ คันตัวใดว่ากินเก่งคือกินเก่งพี่น้องตัวใดว่ากินบ่เป็นก็คือกินบ่เป็นควายชุดนี้บ่ค่อยมีตัวจอยเด้อควายชุดนี้บ่ค่อยมีตัวจอยคันผู้ใดได้ไปก็ถือว่าคุ้มราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ สองหมื่น นะคะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทตัวละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ตัวสามหมื่นเก้ากับราคาเดียวกันตัวสองหมื่นเก้ากับราคาเดียวกันตัวสองหมื่นหกกับราคาเดียวกันพี่น้อง เนาะ ราคานี่คุ้มเป็นคุ้มนะคะ เอาพอพันธุ์สวยๆพอพันธุ์ดีๆเอาไปคุ้มฝูงจักโตหนึ่งคุ้มแห้งนี่เบิงดากอุ่นส่วนอินเซียนอยู่พี่น้องจ๋าผู้ใดสนอกสนใจนะคะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีตัวน้อยตัวใหญ่น้องเมย์ขายค้าใส่กันไปโลเด้อแม่จ๋าพ่อจ๋า เนาะ คันบ่เอาตัวน้อยจังซี่ไปน้องเมย์ก็บ่สามารถเอาตัวใหญ่ราคาสามหมื่นเก้ามามาตัดมูลงได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ เนาะก็มีขากันแน่ละล่ะแต่ว่าควายชุดนี้นั่นบ่มีโตบ่มีโตขี้ลายว่าก็แล้วกันเนาะ นี่แหละมันไม่โตขี้ลายดอกคันสีขี้ลายเนี่ยก็มีแต่แม่ค้านี่แหละตี้นอพี่น้องจ้า สูงก็โตสูงก็อยู่ประมาณสูงร้อยยี่สิบตัวเตี้ยสุดก็จะอยู่ประมาณร้อย อยู่ประมาณร้อยเซนนะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนี้ ที่บอกความสูงนี่ยานว่าโอ้ยในกล่องคือตัวใหญ่แท้ไปเบิ่งตัวจริงคือตัวน้อยแท้น้องเมย์บอกอายุควายก่อนเด้อควายนี่อายุตัวใหญ่สุดนี่อายุขวบปี